สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ BaiMayom Zoo นะครับ วันนี้ก็จะมาให้อาหารกบฮอร์นฟรอก ไอตัวคลิป <laughs> ไอตัวคลิปที่แล้วนั่นแหละ ดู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  อุ้ยเหนียวจัด ไอตัวคลิปที่แล้วนั่นแหละครับ แต่ว่า คลิปที่แล้วก็ดองมาประมาณ โอ้กี่เดือนไม่รู้อะเกือบปีอะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองตัวนะ นี่ก็คือไอสีสตรอเบอรี่แล้วก็สีช็อกโกแลตนะครับ นี่ เหลือแค่สองตัวแล้ว ส่วนไอเหลืองก็เรียบร้อยครับ ตายแล้ว โอ้โหไอตัวนี้หิวจัดเลยนะ ก็มาให้กันเลย วันนี้ก็จะให้เป็นนี่ครับ ให้เป็นนี่เลย แมลงสาบดูเบียนะครับ หาซื้อง่ายเพาะง่ายนะครับ โอเค ให้ตัวนี้กันก่อน อือหือ น้องอาจจะมีคายบ้างนะครับ เพราะว่า มันมีขานะ มันก็ดิ้นยิกยิกยิกในปาก โอ้โห กินไปแล้ว ไม่ได้ให้มาเกือบอาทิตย์นะ หิวจัดเลย สำหรับคลิปที่แล้วก็ผมลงไปก็ ยังมีผลตอบรับดีนะ ขอบคุณที่ไม่ลืมกัน อาจถึงจะไม่ได้ลงคลิปเป็นปีเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังมาคอมเมนต์มากดไลค์นะครับ ยังไม่ลืมกัน ก็จะอัปเดตไอ้สองตัวนี้เรื่อยๆนะ นี่ ไอ้ตัวนี้ชอบคาย ยิงลิ้น นี่ครับ อุ๊ย คาย เรียบร้อย นะคายอ่ะ เฮ้ย ไป กินเข้าไป เออ กินเข้าไป คือแบบ ต้องรอให้แมลงสาบมันนิ่งก่อนนะ มันถึงจะกินในตัวเนี้ย ซึ่งเอาใจยากมาก แต่ตัวนี้เหมือนอยากอยากจับอีกตัวนะ ผมให้อีกสักตัวเลยแล้วกัน อุ้ย เน้นๆ เผยตัวน้ำตาลผมให้ตัวเดียวพอแล้วนะ เพราะว่ามันชอบคายอ่ะ ถ้าผมแนะนำคือ อันนี้ผมไม่ได้ให้บ่อยนะแมลงสาบ ให้แนะนำให้เป็นพวกปลาเนื้อปลาดีกว่า หรือว่าเป็นปลาเป็นตัวเลย น่าจะย่อยง่ายกว่านะครับ พวกแมลงก็ เพราะผมเลี้ยงตุ๊กแกเสือดาวด้วยไง เอ้ยไม่ใช่แฟตเทล ผมก็เลยมีแมลงสาบ นี่ ไม่แพงมากนะ แต่ผมจำไม่ได้เท่าไหร่ ลังหนึ่ง สี่สิบห้าสิบตัวเนี่ยแหละ นะครับ ก็เขากำลังเอาอาหารลงกระเพาะอยู่นะ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง BaiMayom Zoo ด้วยนะครับ จะกลับมาอัพคลิป ไม่รู้จะได้อัพเท่าไหร่กัน ไม่รู้จะอัพได้กันกี่คลิป แต่ถ้าแต่ถ้ายังมีคนดูอยู่ผมก็จะอัพเรื่อยๆนะ เฮ้ย เช็ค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 